สวัสดีครับพบกับผม FinNaRey Gamer นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการวาร์ปนะครับผมวิธีการวาร์ปก็คือให้กดที่การอ่าแข่งขันก่อนอันดับแรกแข่งขันแล้วกดรับ quest จะรับก็ได้ไม่รับก็ได้แล้วแต่เราถ้าเรารับเสร็จแล้วใช่ป่ะอันนี้คือวิ่ง quest สี่ สี่ทิศก็คือตรงนี้ ตรงนี้ก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แบ่งไปคนละทิศ แบ่งกันสี่คนอ่ะวิ่งคนละสี่สี่คนอ่ะ คือไม่ต้องวิ่งที่เดียวกันเนี่ย พอเราวิ่งเสร็จปุ๊บอ่าสมมตินะ สำหรับคนที่วิ่งไกลอะไรเงี้ยวิธีการวาร์ปนะ โอเคผมขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมขับไปเรื่อยๆ โอเคเสร็จแล้วอ่าสมมติอ่าผมรับ quest เสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะ อ่าอันนี้ quest เสร็จแล้วไม่ต้องไปสนใจเรากดสร้างห้องหรือเราจะเข้าการแข่งขันนี่จะสร้างห้องก็ได้ จะเข้าห้องแข่งขันก็ได้แล้วแต่เรา เสร็จปุ๊บ กดออกมา อ่าแล้วก็มาอยู่ที่นี่เห็นไหม โอเคนี่ นี่เจ้าหนุ่มขี้โกหกเห็นไหม กลับมาอยู่ที่เดิม เราต้องกดแข่งขันด้วยนะครับผม แค่กดแข่งขันตรงนี้ใช่ป่ะปุ๊บมันก็จะไปอยู่ข้างหลัง ตรงนี้ประมาณนี้นิดนึง ถอยหลังออกมานิดนึงประมาณนี้ หรือถ้าเราไปกดแข่งขันตรงนู้นนู่นข้างหน้าเนี่ยอ่าข้างหน้านี้ใช่ไหม มันก็ไปอยู่แถวๆข้างหน้านี้เลยเนี่ยอ่ะผมกดตรงนี้ปุ๊บมันก็อยู่แถวๆนี้ นั่นแหละวิธีการวาร์ป โอเคนะครับผมอ่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ